สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ทะเลสาบทุ่งกุลาค่ะ อยู่ที่ตำบลไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งทะเลสาบทุ่งกุลาแห่งนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในโครงการแก้มลิง อ่างกักเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ ที่กรมชลประทานขุดเอาไว้ใช้เพื่อการเกษตรค่ะ เมื่อก่อนนั้นบริเวณทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ใช้เลี้ยงสัตว์ เอ่อ ของชาวบ้านนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมาก ปัจจุบันนี้กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ พื้นที่กว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ เริ่มแรกที่ขุดอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะคะ น้ำก็จะมีสีขุ่นตามธรรมชาติ ซึ่งก็เป็นปกติของพื้นที่แถบนี้นะคะ แต่ต่อมาน้ำได้เปลี่ยนเป็นสีครามนะคะ เพราะเป็นน้ำกร่อยนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนบริเวณนี้ก็เป็นที่ผลิตเกลือสินเธาว์ จึงทำให้น้ำในอ่างกลายเป็นสีฟ้าใสเหมือนน้ำทะเลค่ะ บรรยากาศเหมือนกับไปพักผ่อนชายทะเลเลยนะคะทุกคน สำหรับกิจกรรมทางน้ำของ เอ่อ ทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ ก็มีตั้งแต่เล่นน้ำนะคะ บริเวณ เอ่อ ที่แพของตนเองเนาะ แล้วก็จะมีบริการปั่นเรือถีบ มีบานาน่าโบ๊ท มีแพคาราโอเกะค่ะ เอ่อ ท่านสามารถที่จะใช้บริการลากแพของท่านเนี่ยนะคะ ไปบริเวณใดๆภายใน เอ่อ ทะเลสาบทุ่งกุลาได้ค่ะ ซึ่งการใช้บริการ เอ่อ แพที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ เขาก็มีข้อบังคับนะคะ ก็คือบุคคลที่ลงเล่นน้ำนะคะ ต้องสวมใส่ชูชีพเท่านั้น หากไม่สวมใส่และก็เกิดอุบัติเหตุผู้ประกอบการจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ นอกจากนี้ก็มีการห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งหากเกิดอันตรายผู้ประกอบการก็จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเช่นกันนะคะ และผู้ใดก่อเหตุทะเลาะวิวาทต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด และถูกดำเนินคดีอาญาทั้งจำและปรับตามกฎหมายนะคะ นอกจากนี้ก็คือห้ามทิ้งขยะหรือเทน้ำเสียลงทะเลสาบทุ่งกุลาค่ะ ห้ามกระทำการใดๆอันเป็น เอ่อ สื่อลามกอนาจารในที่สาธารณะ และที่สำคัญนะคะ ห้ามเล่นน้ำห่างจากแพเกิน ห้า เมตรค่ะ สำหรับการเดินทางไปยังทะเลสาบทุ่งกุลาแห่งนี้นะคะ บัวบุษบงก็ได้ออกเดินทางจากตัวจังหวัดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ มุ่งหน้าไปทางเส้นทาง อำเภอจอมพระ แล้วก็ไปยังอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมูลที่อำเภอท่าตูมเนาะมุ่งหน้าไปยังอำเภอชุมพลบุรีค่ะ ก่อนจะถึงทางแยกที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอชุมพลบุรีนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะบอกว่าไปทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ ให้เราไปยูเทิร์นตามลูกศรที่ป้ายบอกนะคะ หลังจากนั้นก็ชิดซ้ายนะคะ ชิดซ้ายของถนนเส้นนี้ก็คือถนนเส้น สุรินทร์ที่จะไปยังอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขับไปได้สักครู่หนึ่งก็จะเห็น ทาง ทางแยกนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะเข้าไปตามลูกศรเลยค่ะก็จะไปยังตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะที่นี่ก็จะเป็นที่ตั้งของทะเลสาบทุ่งกุลานั่นเองนะคะทุกคน บัวบุษบงได้เดินทางไปยังทะเลสาบทุ่งกุลานะคะในช่วงก่อนวันสิ้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็ได้เดินสำรวจบริเวณนี้นะคะก็พบว่าแพต่างๆนี้นะคะไม่ได้เปิดให้บริการทุกแพนะคะก็จะมีบางแพนะคะที่ได้ ปิดกิจการลงนะคะแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะซึ่งเมื่อสังเกตด้วยสายตานะคะก็จะปิดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เปิดให้บริการอีกครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งสถานที่ตรงนี้นะคะก็จะมี ด้านบนจะเป็นที่จอดรถนะคะแล้วก็ลงมาด้านล่างก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนแล้วก็จะเป็นแพนะคะซึ่งก่อนที่จะลงไปในแพนะคะเขาก็จะมีมีจุดที่ให้ให้เราเอ่อเลือกชูชีพที่เหมาะกับเรานะคะทุกคนเนาะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของทะเลสาบทุ่งกุลาในวันที่บัวบุษบงเดินทางไปนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะไปท่องเที่ยวยังทะเลสาบแห่งนี้ท่านก็สามารถเดินทางไปได้นะคะ แล้วก็ป้าบัวก็ได้คุยกับชาวบ้านหรือ ผู้ที่มาใช้บริการแถบนี้นะคะเขาก็บอกว่าในช่วงเวลาเย็นๆนะคะมานั่งชมพระอาทิตย์ตกที่บริเวณ ทะเลสาบทุ่งกุลาก็จะได้บรรยากาศที่งดงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะแต่เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะก็อยู่ไกลจากบ้านของป้าบัวเนาะป้าบัวก็เลยไม่ได้อยู่ชมพระอาทิตย์ตกค่ะทุกคน เนื่องจากว่าบริเวณที่ตั้งของแพนี้นะคะ ค่อนข้างจะยาวไปนะคะ ตลอดเอ่อริมเอ่อริมเอ่อทะเลสาบนะคะทุกคนเนาะแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าแพไหนเปิดให้บริการนะคะ ก็ให้ทุกท่านสังเกตด้านบนนะคะ เวลาที่เราขับรถผ่านนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของแต่ละแพนะคะ ออกมายืนโบกรถนะคะ ถ้าตรงจุดไหนที่มีพนักงานหรือมีเจ้าหน้าที่นะคะ ออกไปยืนโบกรถนะคะ ก็ ให้ทราบได้เลยว่าแพนั้นเปิดใช้บริการค่ะทุกคนเนาะ ค่ะและนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ที่ตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนสถานที่ที่เคยแห้งแล้งนะคะ ให้เป็นสถานที่สวยงามประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนบัวบุษบง story เสมอมาในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ